สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้มีอ้อยจะมาชวนท่านผู้ชมทำแหนมหมูทาน หลายๆท่านคงคุ้นเคยกับเมนูนี้ดี และหลายๆท่านก็อาจจะชอบทานแหนมหมูเหมือนมีอ้อยนะคะ ซึ่งทำได้ไม่ยากค่ะ แถมยังมีรสชาติที่อร่อย ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถทำตามมีอ้อยได้เลยค่ะก่อนอื่นนะคะ มีอ้อยจะนำหนังหมูเอาขนออกให้หมด ล้างทำความสะอาด และนำมาต้ม มีอ้อยจะใช้ไฟแรงในการต้ม ต้มจนหนังหมูสุกนิ่มเลยนะคะ หลังจากที่ต้มได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ มีอ้อยจะตักขึ้นมาและใช้ช้อนส้อมจิ้มลงไปในหนังหมู ถ้าจิ้มได้ในลักษณะตามภาพในวิดีโอ แสดงว่าเป็นอันว่าใช้ได้แล้วนะคะ มีอ้อยปิดไฟนะคะ ตักหนังหมูขึ้นมาใส่จาน และนำหนังหมูไปล้างน้ำให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่ล้างหนังหมูจนสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ มีอ้อยจะใช้มีดนะคะ เฉือนส่วนที่เป็นมันที่ติดมากับหนังหมู เอาออกให้หมดเลยค่ะ เมื่อมีอ้อยเฉือนเอาส่วนมันๆออกเรียบร้อยแล้วนะคะ มีอ้อยจะหั่นค่ะ หั่นให้ได้ลักษณะเป็นเส้นๆนะคะ มีอ้อยจะหั่นขนาดหนังหมูให้มีความยาวประมาณหนึ่งนิ้วครึ่ง และมีความหนาบางประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรขนาดของหนังหมูนะคะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมสะดวกเลยค่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ หลังจากที่หั่นหนังหมูเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีอ้อยจะผึ่งลมให้แห้ง ไปดูกันค่ะว่ามีวัตถุดิบและส่วนผสมอะไรกันบ้าง มีใบตอง หนังยาง หมูสับ มีอ้อยใช้หมูสับ ห้าร้อย กรัม และนำมาบดให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ กระเทียมสับ หนึ่งร้อย กรัม หนังหมูที่ทำการหั่นเมื่อสักครู่นะคะ สองร้อย กรัม ข้าวเหนียวสุก หนึ่งร้อย กรัม เกลือ ยี่สิบห้า กรัม น้ำตาลทรายแดง สิบห้า กรัม ผงปรุงรสรสหมู สิบห้า กรัม ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ สามารถดูที่ใต้คลิปได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทำแหนมนะคะ มีอ้อยเทหมูสับที่มีอ้อยบดละเอียดนะคะ ห้าร้อย กรัมลงไปในชามผสม ตามด้วยหนังหมู สองร้อย กรัม ข้าวเหนียวสุก หนึ่งร้อย กรัม กระเทียมสับ หนึ่งร้อย กรัม เกลือป่น ยี่สิบห้า กรัม น้ำตาลทรายแดง สิบห้า กรัม ถ้าท่านผู้ชมไม่มีน้ำตาลทรายแดงก็สามารถใช้น้ำตาลธรรมดาก็ได้นะคะ ตอนนี้มีอ้อยจะใช้มือนะคะในการยีข้าวเหนียวเบาๆ เพื่อไม่ให้ข้าวเหนียวจับตัวกันเป็นก้อน ให้ข้าวเหนียวแยกตัวออกกันเป็นเม็ดๆ พร้อมกับการนวดส่วนผสมทั้งหมดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ มีอ้อยลืมใส่ผงปรุงรสรสหมู สิบห้า กรัมลงไปนะคะ ในขณะที่ใส่เครื่องปรุงต่างๆ มีอ้อยต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามีอ้อยเพิ่งเห็นว่ามีอ้อยยังไม่ได้เติมผงปรุงรสรสหมู สิบห้า กรัมลงไป ก่อนหน้านี้มีอ้อยได้ทำการนวดไปประมาณ สิบ นาทีแล้วนะคะ หลังจากที่เติมผงปรุงรสรสหมู สิบห้า กรัมลงไป มีอ้อยจะทำการนวดต่ออีก สิบ นาที มีอ้อยจะใช้เวลาในการนวดทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะมีอ้อยจะนวดส่วนผสมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบเวลาที่มีอ้อยกำหนดไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที หรือจนกว่าส่วนผสมนะคะ จะมีความเหนียวที่สามารถปั้นเป็นก้อนได้ค่ะ เมื่อครบเวลา ยี่สิบ นาทีหลังจากการนวดแล้วนะคะ มีอ้อยจะปั้นส่วนผสมนะคะ ให้ท่านผู้ชมสามารถปั้นส่วนผสมให้ได้ขนาดที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยค่ะ และมีอ้อยจะเพิ่มเติมพริกขี้หนูสดลงไปนะคะ ในต้นคลิปส่วนผสมมีอ้อยอาจจะไม่มีภาพของพริกขี้หนูนะคะ มีอ้อยเพิ่งนึกออกนะคะ ว่ามีอ้อยมีพริกขี้หนูอยู่ในตู้เย็น มีอ้อยจะมาใส่ด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามและน่ารับประทานมากขึ้น เมื่อใส่พริกขี้หนูสดลงไปจะทำให้รสชาติของแหนมนะคะ เพิ่มความเผ็ด แล้วก็จะมีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบทานเผ็ดนะคะมีอ้อยจะปั้นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่มีอ้อยไม่ได้ชั่งนะคะ ว่าน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ มีอ้อยก็จะกะกะเอาค่ะ เมื่อมีอ้อยปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีอ้อยจะทำการห่อใบตองนะคะ วิธีการห่อใบตองจะทำลักษณะเหมือนข้าวต้มมัดเลยนะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดเคยทำข้าวต้มมัดนะคะ จะทำได้ค่ะ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดยังไม่เคยห่อใบตองแบบข้าวต้มมัดนะคะ ท่านผู้ชมสามารถทำตามมีอ้อยให้ได้ตามภาพในวิดีโอเลยค่ะใบตองก่อนนำมาใช้นะคะ ให้ผึ่งลมค้างคืนไว้นะคะ ประมาณหนึ่งคืน การผึ่งลมจะช่วยให้ใบตองไม่กรอบแตกง่ายในการห่อ หลังจากนั้นฉีกเป็นแผ่นๆให้ได้ขนาดที่ท่านผู้ชมต้องการ และล้างทำความสะอาดทีละแผ่นทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เช็ดให้แห้ง และจึงนำมาใช้นะคะหลังจากที่ห่อใบตองเรียบร้อยแล้ว มีอ้อยจะรัดด้วยหนังยางนะคะ รัดประมาณจำนวน สองถึงสาม รอบ ก็แล้วแต่ขนาดของหนังยางนะคะ เมื่อมีอ้อยทำการห่อใบตองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีอ้อยจะพักทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้อง และมีแสงแดดส่อง มีอ้อยจะพักทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ และแนะนำให้หาฝาชีมาครอบเพื่อป้องกันแมลงวันมาไข่นะคะ หลังจากที่มีอ้อยพักทิ้งไว้ประมาณ สอง วัน มีอ้อยมาชิมนะคะ รสชาติเขาใช้ได้แล้วค่ะ ในการทำแหนมนะคะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิและอากาศของท่านผู้ชมนะคะ ถ้าอากาศร้อนเราจะสามารถรับรู้รสชาติของแหนมได้ไวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถทานได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดไม่ชอบทานแบบดิบ สามารถนำไปปรุงสุกก่อนนะคะ แล้วจึงนำมาทานค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมีอ้อยครั้งต่อไป ตอนนี้มีอ้อยขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ